สี่เครื่องกันนะสายแดงเธอมาเลยละ
โทรศัพท์มันฝากแบตอยู่
ตอนนี้จากแบดโย
<coughs> บายดีพี่น้อง อย่าเห็นน้องลูกอย่าเห็นน้อง
จากแบดอยู่
<coughs> ยอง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 อยู่แต่อยู่นี่แหละ <coughs> แต่อยู่คุกคน <coughs> ตัวมันนี่ <coughs> อยู่ห่างกับหำสองคนบ่
อืมอืม
ไปซ้ายนะลูก ฮะ
มาลุงพี่บ้อง
ยุงมันอยู่หลังหาดนะดิ
ว่านถ่ายสิบเก้านาที
อืม
พี่น้องบอกกินมาจ้าคุณบอกตา พี่น้อง พี่น้องนี่ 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 พี่น้องนี่
ขนมจีน
พี่น้องนี่
เอากระลม
แซ่บปะ หืม แซ่บ
อืม
แซ่บเด้อ
อืมโดยโดยลิงเขาแม่
สินั่นนะสิคาคอมาไหม
เดี๋ยวมาเร็วมานอนอาเร็ว ตื่นเด้อ
แบบไหนนะ
เดี๋ยวเขาก็ชิสาแบบกระเทยใต้นาวซะเด้อ
โอ้ยสมุนบุพอนใต้ดอกค่ะ
หนาวอยู่เถอะ
มันบริมันบริได้นะ
มันมันเป็นตูบเจ็ดแป้ได้ตูบเจ็ดแป้มันมีบอลน้ำร่มบอกเขาเลย
บ่ได้ร่มนะไสหนาว
อีเอื้อยหน้าหนาวนะ โอ้ย
อ่ะจริงว่ะ
โอ้ย
ห้องนี้มันนอนหน้าเนี่ยห้อง
หยุด
น้ำหนาวค่ะ
มันบนหนาวแล้วครับ
จิบๆบอก สิบองศา
น้อยน้อยกูเห็นอันนี้น้อย น้อย
มันเย็นแล้วหนึ่ง
ลงไปนี่ ของลุง
มันเย็นแต่ช่วงยามเช้านะ
ลุงไหน ของทำ ซักนะลูกซักแน่อย่าเห็นตอนยาวไร ซักแน่
ย่ามึงได้น้อย
ซักลูกซัก
ย่อนดิ ย่อนดิ
เฮ้ย
จะมาทอดปีกนะมันสุกแล้วแล้ว
ยัง
กูโทรมาสี่เครื่องมันมันค่อยจะได้ว่าที่แม่เขาจะบ่หลับนะเนาะ
ยังบ่เล่น
มันค่อยจะได้คือ
ไป
นั่นแหละ
โตมาอย่าง
โทรมาหามาเอาจะทง
กระเทียมเจียวเนาะ
เอาทงมาโลบ่
ย่างละโลย่างทงละโลบ่แล้วอ่ะทั้งหมดก็สี่โล
บุญบ่บ่เอามาส่ง บ่บ่มาอย่างสี่โลสั่งละสองโล โทรไปก็บ่รับ อย่าให้นุ่มนะลูกพี่
อย่างละทงกระทงละน้อยบ่แม่นบ่กูได้ไปเอา
อืมทงเลยเนาะย่างละสองทงอันว่าวแล้วนี่
โอ้ยมันก็บ่เอามึงมาหายมึงสี่โลนี่เนาะ แต่กูเป็นมันแล้วกูจะเอามาหายมึงสี่โลไปเลย
เล่มโทรมาถามก่อน
เออคนน้องก็บ่มีไปหา
อย่าเห็ดน้องลูกอย่าให้มันกิน มันสิกัดมือ
ก็คืออาแค่นี้ไม่หา
มาที่นะ
ความหนาวน่ะจนน้ำมูกย่อยโพดโพ
อะไรมันนี่
ไปเรียกบางทีแล้ว
ควายคือมาไวใช่ไหม
สิบเก้าปี อ้าวเอาเนี่ย
หมดแล้วแต่เขาดู
มันหมดไปเหรอ มันอยู่แถวอัน หน้าใหญ่เขา
น้อยเอาไปสวมมือเด้อน้อยเด้อ
อืมเอาเพชรบ่
กินน้ำลูกกินน้ำ
ไปกินน้ำไปไปบีบน้ำไป
บอกมัน ไปเอาน้ำมากิโล
ไปไปกินน้ำไป
กระเด็นกระเด็นเบิร์ดมือเล็ดน้ำ
ถอยลงไปอีกหน่อยหนึ่งสูง น้ำมันย่างไปมาได้ท่าน
โอเค
โอ้ยเท่เด้
แค่บอ
เท่
ฮะ
ไปไปล้างมือไป
เด้
ล้างมือไป โอ้ยมาพอจะเงียนเด้ไป ไปเด้อไปเด้อ
อานม หยุด อานม
นะ
ไปกินเลย
สาลมสยาม ไม่มีคำว่าอย่า
หมูกินแล้วก็แล่นละจัง
มาเร็วเร็วเร็ว
จุกสำนี่
เอาเปลือกมันหน่อยเลย
เปลือกถิ่มลงนะอีเอ้ยอีเอ้ย
นม
เห็นแต่หางอีนมดูเดดูเดอยู่
แล้วมาเห็นแต่ห้างมูเตอร์จะเธอเด็กห้า
<laughs> มันแล่นไปมันแล่นกันนำเพิ่นบอกเยอะมาดูไอ้ของมันเนี่ย ไม่ใช่เลย
อยากง่ายอยากให้น้องก่อน
นมนม หามาหาหมอ ไปอยู่ก็ได้กิน ไปมาข่าวด้วยฮะมาข่าวก็พอด้วยค่ะ จักโมงเลยนี่ สองโมงไป สองโมงเขากินข้าวเพลน
มาแล้วฮะมาติ๊บหนึ่งกับพ่อ
ได้ได้กู
อย่ามาไล่เลย
ส่วนนี้
ติ๊บหนึ่ง
เอส ยี่สิบห้า เอส ยี่สิบห้าบวกและ
อืม
ก่อนนะ
เอส ยี่สิบห้าอัลตร้า
นี่อ้าวที่ว่าอย่างไรสะ ตาบเจียงอยู่รุ่มนะ
ยี่สิบสอง
บีบหน้าไหมลุงจี้กันนะ ฮะ ฮะ รถเหยียบร้อยมา อย่าไปถอกสิโหลดสิไม่กินถอดมึงแล้ว
อืม
พันล้าน
ไปเอามาไปเอามา โหลดคอแลนมาไวๆ
นี่มันในไก่
ลักนะหันกูผัด นะหันมันโล่พูดออกซะ
ไก่มันห้องในไหนลูก
พูดแล้วมันไปไหวใส่ใหญ่
ไก่มันห้องในไหน
ลักนะหันนะ
รักไหนรักทำไมอะ
ฮะ
รักทำไมนะถูกหลัก
มันแบกไปไหวใส่ปะ
ไป
อืม ไปละ
ไปหาพ่อหน่อยกูจะกินข้าวปุ้น เหยียบนะ เหยียบลูก
รู้สึกว่าเส้นผักบุญ
มันจีถอยหลัง
มันเลยรอมันมันน้ำยังกระดอกกระเดียดให้
ก็คือบ่คือก็คือบ่เห็นเสียงหน่อยคือห้องไทยเนาะเขาจะหน่อย
บ้านเฮาเขาบ่นิยม
บอก
มันปรับได้หัวมัน ปรับเส้นหน่อยง่าย
เอามาชิม
มันไทยออกยาก
โลละสามสิบบีบใหม่ๆเสร็จน้อย
ไปใส่ เหยียบนี่เห็นบ่มัน
โอ้ยพริกอะไรนี่ได้ค่ะ
ไปไปเกียร์เชือกปะเชือกเลย
เปลี่ยนเชื้อ
ไปไปไป
แต่จงก็สันโลดห่อนเนี่ย มันมีส่งใส่นอนค่ะ
ไม่ใช่
อืม
อืมเหนื่อยสัตว์กับปุ่นต่อไปเลยนะ อืม
ผู้ว่าส่งมาเรื่อยแต่อย่างครับ
เบิดเลยเหนียวเลย มันยังไม่เจอเจอ
เอาท่านท่านนี่
กินข้าว หวานแก่
น้ำกดมันนะไม่อยากนะบ่ เฮ้ย ฮะ ยังยังจางอยู่บ่ จัด
ไปตลาดขวมอย่างหมดเลยนะ
เสียหยัง วันอาทิตย์
มักมอดมากเหมือนนี่บ่
อืม
มาบ่
เป็นลองจิบรัวๆอยู่
อืม
เขาหาร้ายบ้านทำมันเนี่ย เห็นร้ายก่อน
ใครแบ่งมากหน่อยปู
เงินก็มาหลายมั้ง ก็มาจมโพดพระ บอกยายไรลงมานั่งสมาธิ เธอมักไป
เจอว่าจะมีสมาธิบ่
และแต่อยู่โน่นห้างนึงเขาไปตลอดเถอะ
ก็บอกมันมา
มาแล้ว
บางครั้งมันนอนนะพอมันอยู่แต่ว่านอนเถอะมาเราแล้วอ่ะ
ถ้าลูกนอนน้ำพอเลยอีหลัดกับอันแม่มันก็ลงเลย ลูกมันเสียอย่างนี้บ่
แล้วเมื่ออยู่ผู้ใดบ่ได้คอยไปเถอะว่ะ